เจอกับ ดีแม็ก ครับ ตัวนี้ Highlander 4 ประตูครับ เครื่อง 2005 แพลตินัมนะครับ 2005 แพลตินัมคุณไม้ครับ remap ผมไปประมาณสักเดือน 2 เดือนแล้วล่ะนะวันนี้มาเพิ่มครับ ตอน remap บอกพี่อยากได้ควันเยอะ ผมบอกก็ยัดหัวฉีดอ้าวเชื่อก็เชื่อนะครับ ผ่านไปเดือนหนึ่งมาเลยครับ จัดหัวฉีดครับ GTX ครับแน่ GTX ราคาโปรตอนนี้อยู่ 6,900 นะครับ พร้อมติดตั้งครับอ่ะมาดูกันครับสำหรับ น้องคุณไม้นะว่ามันต่างจากเดิมแค่ไหน หลังจากหัวฉีดเดิมใช้มาแสนกว่าโลแล้วแสนกว่าโลแล้วเจอหัวฉีดแต่งไป มันจะต่างจากเดิมแค่ไหนนะครับนี่ฮะ GTX สวัสดีครับเสียไม้
สวัสดีครับ
ของเดิม remap ไปนานแล้วเดือน 2 เดือนละ
ครับผม
วันนี้มาเติมหัวฉีด
ครับ
มันต่างอย่างเยอะไหม
เยอะเลยครับ
คนละคันเลยไหม
คนละเรื่องเลยครับ
พี่บอกว่าอะไรวันนั้นหัวฉีดมันตันใช่ไหม
ครับ
เชื่อก็จบนะ
ครับผม
อ่ะสตาร์ทรถเลย นะครับ น้องไม้ก็นี่ฮะสติกเกอร์ครับ แน่แบงค์304นะแบงค์304นะครับตอนที่จูนครั้งแรกอะตัดไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะหัวฉีดมันตันนะครับออกไม่เต็มสูบนะออกไม่ใช่ออกไม่เต็มรูนะครับออกไม่เต็มรูพอเจอหัวฉีด GTX ไปเดี๋ยวฟังเสียงกันเป็นตัดเป็นไงครับอ่ะลองฟังเสียงเดินหอบก่อนเขามีฟังก์ชันเดินหอบด้วยในกล่องเดินหอบนะ โอ้โห โหจริงๆอ่ะลองเบิ้ลกันครับไม้เบิ้ล เบิ้ล พอเจอหัวฉีดเต็มๆไปนี่ตัดดังสะใจเลยนะพอเจอหัวฉีดไปนี่ตัดดังเลยนะครับ GTX ครับจำชื่อนี้ไว้เลยช่างแบงค์จบได้จูนได้จบๆสวยๆครับเดี๋ยวลองวิ่งกันดูครับเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป สับระเบิด สะใจเลย สับระเบิดสะใจเลยนะครับมาโห108 109นี่นิดเดียวเองนะ ขึ้นไวมากนะครับก็ไล่ในเรื่องของระบบน้ำมันด้วยนะเปลี่ยนกองโซล่านะครับเปลี่ยนปั๊มติ๊กในถังนะครับเปลี่ยนหัวฉีด เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ จบเลย ตัดดังถูกใจแน่นอนนะน้องบอกออกตัวไปเนี่ยโอ้โหพี่คนละเรื่องเลยแน่นอนครับหัวฉีดเดิมมันตันแล้วนะต้องเจอหัวฉีดแต่งตัวนี้ส่งได้ทั่วประเทศนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะฮะราคาโปรโมชั่นสำหรับ GTX นะส่งไปติดตั้งเองก็ได้นะครับมีรับประกันอยู่3 เดือนนะครับขอบคุณน้องไม้ครับมาจากฉะเชิงเทรามาจากฉะเชิงเทราโอ้โหดูครับ ฟ้าเริ่มมาแล้วครับม่วงตับเลย ม่วงเติบเลยนะครับ ฝนจะตกแล้วนะครับตอนนี้ เดือนมิถุนาปี 2563 นะครับขอบคุณเสียไม้ครับช่างแบงค์304จัดให้เหมือนเดิม